สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ร้าน Pmotorbike อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่ามากับ รถทรงนี้ยี่ห้อนี้ที่ร้านไม่เคยอยู่นานนะครับ และยิ่งคันนี้นะครับ ดูให้จบทั้งคลิป แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าใครพลาดคันนี้นะ ผมไม่รู้จะเสียดายยังไงเลย ผมบอกเลยว่าไอ้ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ว่ารถถ้าซื้อไม่ได้ซื้อรถป้ายแดงอ่ะคันนี้เอาเล่นซะผมอายอ่ะจริงๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรใหม่เจ้าของดูแลเนี่ย อือหือขออนุญาตครับ ขออนุญาตนี้โคตรดีเลยครับคันนี้มาเรามาดูดูรายละเอียดกันครับ ชิวหน้านี่ชิวศูนย์นะฮะชิวใหญ่แล้วคันนี้แต่งทรง touring มาแฮนด์สูงนะครับ ต้องบอกเลยว่าขี่ดีขี่สบายมากแล้วเดี๋ยวพาผมพามาดูรายละเอียดนี่ ผมบอกเลยนี่มาดูนี่ครับโครเมียม หาได้ไหมอ่ะรถอ้าวผมนำรถปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้คศยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนี่โครเมียมดู นี่แค่เป็นรอยนิ้วมือผมนะนิ้วมือผมมัน แต่ดูนี่ความเหมาความใหม่นี่เป็นกระจกเลยบางคนหน้านี่หินแทบไม่มีแกนโช้คสวย ยางหุ้มโช้คมี นี่เป็นไงยาง Bridgestone ปียี่สิบสามนะครับสี่หก บี ที สี่หกนะครับ คอท่อดู ดูคอท่อ ดูสายออย ดูครีบเครื่องนี่ครับหืม ดูสิแทบไม่มีรอยสกปรกฝาเครื่องนะครับ ตัดปัญหา powder coat มาให้แล้ว เพราะฝาเครื่องเนี่ย ก็คือ ถ้าใครใครคิดจะเล่น Enfield ต้องรู้แล้วฝาเครื่องเดิมจากโรงงานมาเนี่ยถ้า ต้องขยันหมั่นดูแลต้องเช็ดวีนอลต้องคือต้องดูแลแบบประคบประหงมเลยครับ มันไม่ได้เป็นโครเมียมเงาแบบนี้นะนะครับ แล้วตัวนี้ครับเป็นตัวถังโครเมียมจะแพงกว่าทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ดูถังดิอย่างกระจกอะคือแบบมันใหม่ไม่รู้ผมจะโผล่ขอใหม่จนเกินคำบรรยายนะครับ ฝาเครื่อง powder coat ตัวนี้ลงไปชุบโครเมียมนะครับหยอดทองมาให้มันไม่เอียนนะครับ ตัวนี้เอาไปชุบโครเมียมมานะครับ ตัวนี้ก็มันไม่ใช่กระติกนะ ลูกค้าไปดูคลิปฝรั่งมาเขาเป็น อ่าแกลลอนสำรองน้ำมันนะครับ แต่ว่าก็ก็คือติดแล้วมันดูเท่ดีดูแบบรถมันคันนี้ก็คือทรงลุงแต่แต่ผมบอกเลยวัยรุ่นขี่นี่ไม่อาย ถ้าใครชอบสาย touring แบบ อยากขี่ทรงนี้แบบชิลๆเซิร์ฟๆท่อนะครับ เป็น AEW อินเดียนะฮะ แท้นะครับ ผ้าเบรกหลัง Nester up ความหนึบ up ความ skill ขึ้นมาเพราะผ้าเบรกหน้าเป็น Brembo แล้ว ยางหลังก็เป็น Bridgestone บี ที สี่หก เช่นกันนะครับ นี่มี crash bar มีไฟสปอตไลท์นี่ผมข้ามไปไกลเลยครับ ดูครับขาจับกันสะบัด Yss นะครับ ปรับได้ การ์ดออยมีให้ครบ การ์ดอกมีให้ครบ ใครช้าใครพลาดคันนี้นะครับ ที่สำคัญทีเด็ดอยู่นี่ มาดูครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ยืนยันการันตีไมล์แท้แน่นอน แล้วนี่ดูครับ สายไฟนี่ เขาซ่อนเข้านี่นะครับ เข้าแฮนด์มาหมดเลยนะครับ ออกนี่หมดเลยนี่ เป็นไงเจ้าของเก็บ detail รายละเอียดนี่ครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์นะครับ มีไฟสปอตไลท์มาให้คู่หนึ่งด้วย แล้วก็ไฟสปอตไลท์เนี่ยสามารถเปิดเลนส์ ถ้าไม่ชอบเปิดเลนส์เป็นสีขาวได้นะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นแสงสีเหลือง มาครับตามสไตล์ร้านเรานะครับหนึ่งคลิปตัดสินใจได้นะครับดูให้ครบทั่วทั้งคันนะครับกรณีร้านเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนั่นทั่วประเทศไทยนะครับคลิปรีวิวออนไลน์มีให้ครบนะครับว่ารถซื้อรถออนไลน์สภาพเป็นยังไงตรงตามปกหรือเปล่าครับเพราะเราการันตีให้ครับถ้ารถไม่ถึงหน้าบ้านท่านไม่ตรงตามปกไม่ต้องรับครับมาเดี๋ยวจะช้าไปครับมาดูรายละเอียดความคุ้มกันนี้กันครับนี่ไส้โช้คหน้า Yss นี่เก็บรอยต่อเก็บรอยถนนนะครับได้ดีเยี่ยมเหมาะกับคือเหมาะกับการเป็นรถทัวริงมากคันนี้คือแบบ คุณสามารถขี่ใช้งานชีวิตประจำวันได้เดินทางได้เที่ยวได้นะครับ แบบครบจริงๆผ้าเบรกแบบหน้าแบมโบจานเต็มจานก็ได้โบมาจากโรงงานนะครับต้องบอกเลยว่าให้ของมาไม่น้อยหน้าไม่อายใครกันสะบัดก็อย่างที่บอกไปมี Yss นะครับไฟสปอตไลท์มีให้ฝา powder coat มา เรียบร้อยหมดนะครับไส้กรองใน บี เอ็ม ซี นะฮะเป็นไงเจ้าของดูแลถึงป่ะผมบอกเลยไส้กรอง บี เอ็ม ซี นี่ต้องใช้คำว่า โคตรแพงเลยดีกว่าคือคือมันก็คุ้มค่าตามราคานะครับแต่ว่าคือมันค่อนข้างบางคนหลายคนกรองอากาศก็มองว่ากรองอะไรก็ใช้ได้แต่ถ้าเปรียบเทียบให้เหมือนคนนะครับก็คือเวลาเราใส่แมสอะถ้าแมสดีแมสแพงมันก็หายใจสะดวกหายใจคล่องหายใจดีกรองฝุ่นได้ดีอันนี้ก็เช่นกันเลยครับอากาศเข้าดีรถได้อากาศที่สดใสรถก็วิ่งดีอากาศโฟขึ้นรถก็ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ มาเดี๋ยว ฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โหเนี่ยดูเป็นไงดูท่านั่งนั่งแบบสบายๆแบบขี่ชิวๆนะสบายฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับเดินเบานิ่งมากเสียงท่อก็แบบ ท่อแท้ครับก็คือต้องบอกว่าเสียงดีดีสุภาพเรียบร้อยสุขุมนะครับ ใครชอบแบบแนวไม่ลั่นมากเนี่ยต้องมาแนวนี้เลย ฟับ นี่ครับ ถ้านั่งแบบสบายไม่เอื้อมไม่เมื่อย บอก บอกมือบิดนะครับเดโทน่า ซ้ายขวาเลย กระจกเดิมที่เป็นโครเมียมมีให้นะครับแต่อันนี้เขาเบิกตัวที่เป็นตัวสีดำมาคือเจ้าของมองว่าบางทีถ้าโครเมียมเยอะไปมันก็จะดูเอียนนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบ ผมอยากให้เห็น ในกรอบของส่วนของเรือนไมล์ตรงนี้ถ้าดูตอนที่ผมให้ดูเลขไมล์ไปคือกรอบนี่คือไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยไปครับเดี๋ยวผม เกียร์ก็นิ่มคลัตช์ก็นิ่ม ห้ามช้าห้ามพลาดเลยนะคันนี้ไป ศูนย์ตรงปล่อยมือได้ระบบเบรกระบบไฟ เอ บี เอส ใช้ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของระบบไฟนะครับเดี๋ยวลองดูที่ ด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เบรกมือครับเบรกเท้าแล้วก็เมื่อกี้ข้ามไปมันมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ตัวฝาเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นฝาแบบ วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวดูไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าปั๊บ ไฟพาร์ทครับ ไฟสปอตไลท์ครับ ไฟสูงนี่เสียงแตร ครบจบระบบนะครับ ห้ามช้าห้ามพลาด คันนี้ผมบอกเลยว่าใหม่จริงๆ ใครใครช้าใครพลาดนะ ผมเสียดายแทนเลยนะครับ ต้องบอกรถ perfect จริงๆนะครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า นะครับ ราคานะครับอยู่อยู่ที่เงินสดขออนุญาตเปิดราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ TikTok นะครับ P Motorbike หรือเฟซเพจ Facebook นะครับ เรามีผลงานออนไลน์การันตีนะครับ รถ เราขายมาเป็น สิบ ปี มีหน้าร้านชัดเจน หน้าร้านอยู่ตรงข้ามกับสนประชาชื่นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก walk in นะครับ มาเชิญชมมานั่งเล่นมาคุยเล่นกันที่ร้านยินดีต้อนรับเสมอนะครับ เบอร์ติดต่อก็ต้นคลิปที่พูดไปครับ สวัสดีครับ